เรียบร้อยดี ติดครับผม รถยักษ์ ถอยเดี่ยวมา ชิด รถยักษ์ติด ฮะ เอา <laughs> บักรถบักรถยักษ์คันนั้นก็เรียบร้อยกันละ
เดี๋ยวลมลมเด้ลมเด้มันละเอียดแง่นะ โอ้โอ้ ยังเฮิมเฮิม
อ่าแมคโครอยู่ใกล้ดอกเว้ยตัวนั้นนะ
เออมันนี่ลามันมันลมน่ะ
อันนั้นแมคโครอยู่ใกล้เด้อันนี้ดินอีกหน่อยนึง โอ้จมเลยตัวนี้ มันยุบขวา มันยุบ ตรงนี้มันยุบเนี่ยเนาะ หนักพร้อม ไหล
เดี๋ยวเย็นเต้วอยู่เนี่ย
สุดยอดเลยครับมีที่ดึงได้ มีที่ดึงได้โอ้สวิงจะมันน้อยแท้
เปลี่ยนของเก่าได้
สลิงมันน้อยแท้มันที่บกขาดกันเลยฮะออกไกลๆได้ป่ะเนี่ย ออกไกลๆเอลกลัวสลิงขาด อยู่ตรงนั้นไม่เป็นไรนะครับมีแมคโครช่วยอยู่ แมคโครช่วยกันนั้นอยู่ ค่อยๆถอย เออ เออได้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  ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยอ่าเออเออพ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 อเดี๋ยวชนกันเดี๋ยวชนกัน <laughs> โอ้โหคนแรงอ่ะ สลิงขาดตั้งนานละขึ้นเองทั้งนั้น
ไม่ได้มันมีรถช่วยดึงไว้ไม่ให้มันเอียง
เออ อืมใช่ใช่
ให้มันมีแรงถูกก่อน
ใช่
ตกใจหมด แบกของเก่า อันนี้ไม่ใช่แบกแล้วนี่มันเต็มเปี้ยแล้วเนี่ย
เออมันหลุมนี้อีก ระวังหลุมนี้นะ
มันนวดแต่มันบวบหมดแล้วเนาะ
แนน
ตังเลย
ไม่มาไม่มีแล้วครับ ดินอะไรวะเนี่ย
ไม่น่าเทได้ป่ะ
ดินปูนโอ้ยยังดอกรถเกตเกตออก เดี๋ยวรถเกตเกตออก โอ้โหเสียง
ไม่น่าลงเลยป่ะ เต้ารถเต้ารถบดย่ำไหมเนี่ย
อ๋อ